มาค่ะวันนี้จะพามาแพ็คไข่เชื้อนกกระทานะคะรอบนี้พี่จากหนองบัวลำภูสั่งเข้ามานะคะหนึ่งร้อยฟองเนาะก็ไปค่ะแพ็คกันเลยเราจะใช้กล่องแบบนี้นะคะหากล่องแบบไหนก็ได้ให้มันแบบพอได้พอดีเนาะแล้วก็ ตัวนี้เป็นไข่เชื้อที่เตรียมเอาไว้นะคะนี่นะ ก็จะฟองราวๆนี้ นี่นะคะค้าไซส์กันไปนะเนี่ยก็จะส่วนมากก็จะเป็นแนวๆอย่างนี้ค่ะขนาดไข่เนาะ หนึ่งร้อยฟองแถมไป สิบฟองเหมือนเดิมอ่ารุ่นนี้พี่ที่หนองบัวลำภูโอนโอนตังมาให้สามร้อยนะคะพี่เขาสั่งหนึ่งร้อยเนาะแต่ก็บอกว่าถ้าโอนเกินมาเดี๋ยวเราจะจับไข่ใส่ตามจำนวนตังเนาะ ค่าส่งหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ถ้ามันเป็นกล่องพวกกล่องน้ำกล่องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว ถ้าเป็นกล่องน้ำกล่องอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องปิดข้างหลังอย่างนี้ด้วยเนาะเพราะว่าบางทีมันไม่ค่อยแน่นหนานะ เราก็จะปิดข้างหลังด้วย การกล่องทะลุการกล่องขาดค่ะ safe ที่สุดเท่าที่จะ safe ได้นะ ไม่อยากให้มันเสียหายนะคะ ขออนุญาตนะคะวันนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อยเนาะ อากาศร้อนค่ะ ก็จะใส่แบบนี้ไปเลยปิดไปเลย แกบยังหาไม่ค่อยได้นะคะก็เลยรอบนี้ใช้เป็นอ่าขี้เลื่อย เนาะ กลัว กลัวกลัวจะหลุด นะคะขอแบบนี้อีกสักรอบนึง พี่พี่เขาสั่งมาเมื่อคืนนะคะก็เลยจริงๆวันนี้จะจะยังไม่ส่งให้นะแต่ลืมไปว่าคิวพรุ่งนี้รู้สึกว่าพรุ่งนี้จะคิวงานจะแน่นเอียดเลยก็เลยเดี๋ยวขอแพ็คไว้เย็นนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ตอนออกไปธุระก็ จะได้เอาไปส่งเลยเนาะทีเดียว โอเคค่ะนี่เรียบร้อยแบบนี้ นะให้แน่นหนาแบบนี้นะคะ ไปค่ะ ใส่ละ ก็อันนี้จะเป็นขี้เลื่อยนะคะขี้เลื่อยตัดตัดแห้งแล้วนะ แกบสั่งไปแล้วนะคะแต่ว่า ยังไม่มีเนาะ ลงสีเขายังไม่มีให้นะคะนัดไว้ก็อีกสามวันข้างหน้าเนาะแต่ว่าเรารอไม่ได้แล้วก็เลยเอา เอาขี้เลื่อยไปก่อนขี้เลื่อยก็พอได้อยู่ แต่ต้องอัดให้มันแน่นหน่อยเพราะขี้เลื่อยอ่ะเศษชิ้นส่วนอ่ะเศษเศษเศษขี้เลื่อยเขาจะค่อนข้างใหญ่นะคะ โอเคค่ะเริ่มเลย อันนี้นะ ตามเดิมค่ะอัดให้แน่นที่สุดแล้วก็เรียงไปเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเอาไข่เชื้อนกกระทาใส่เข้าไปก่อนเนาะ เดี๋ยวต้องนับด้วยนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน อัดเข้าไปให้หนาๆเลยนะคะ เพราะชั้นนี้เป็นชั้นสุดท้ายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวเราก็จะเอากระดาษนะ มาอัดมาปิดข้างบนอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ค่อย ปิดกล่องเนาะ เพื่อกันไม่ให้เขาขยับนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือเราแพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะ นี่นะคะ นี่เราแพ็คเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะเอา กระดาษนะคะ อัดข้างบนอีกทีนะ เพื่อว่า เพื่อกันไม่ให้ เขาเรียกไงอะเพื่อกันไม่ให้เขาขยับนะคะ หักหักใส่ให้มันพอดีนะ อืมอย่างนี้น่าจะดีจะดีกว่า นี่ อัดเข้าไปแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวข้างบนที่แกะกล่องที่แบบมันเลยๆมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอากรรไกรกรีดลงไปนะคะ แล้วก็พับอีกทีนะ เดี๋ยวจะมาให้ดู เดี๋ยวกดกล้องลงก่อนค่ะ ทำแบบนี้เลย เพราะว่าถ้าเราไปซื้อกล่องแบบ อ่า กล่องที่ เดี๋ยวนะ เอาให้ดู กล่องขนส่งแบบนี้ค่ะ มันก็จะแพงนะ ก็เลยต้องใช้กล่อง อ่า พวกกล่องน้ำกล่องตามของที่เขาขายตามร้าน ร้านขายของชำอะค่ะ ไปขอซื้อของเขามา แล้วเราก็ เอามาส่งได้ค่ะ ไม่มีปัญหานะ อุ๊ย ก็ต้องตัดให้ทุกมุมนะคะ อืม แบบนี้ค่ะ คือกล้องหนูมันมันไม่นั่นนะ มันไม่สามารถกดลงได้อะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย แบบนี้นะคะ อันนี้มันเป็นกล่องแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราตัดทุกสี่มุมใช่ไหมคะ ก็ปิด ปิดลงมาอย่างนี้เลย ตามรอยของเขาเลยอะค่ะ เนี่ย อันไหนที่มันเกินออกมาเราก็พับ พับไปเลยนะคะ พับยังไงก็ได้ให้มันอยู่ให้มันได้อะ นี่ นี่พอนั่นเรา มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็เอาสติกเกอร์ เนาะ แปะ อ่ะ แบบนี้ก็แปะไปเลยค่ะ แปะยังไงก็ได้ให้แบบ ให้กล่องมันไม่สามารถขยับได้อะค่ะ แปะล็อกๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อย แปะหมุนรอบกล่องให้เขาแน่นหนาอีกทีนึง วันนี้อากาศร้อนมากเลย โอเค ทีนี้เราก็หมุน หมุนเลยค่ะ แล้วค่อยมาตามเก็บพวกอย่างนี้เอา อาจจะแบบหนูอาจจะปิดเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าเพื่อความ เพื่อความปลอดภัยของไข่เนาะไข่จะได้ไม่สะเทือนนะคะ แล้วก็มันจะได้ไม่เกิดความเสียหายลูกค้าก็อาจจะแกะยากนิดนึง นะ อ่ามาดูความเรียบร้อยข้างหน้าอีกที วันนี้หนูน่าจะส่งไม่ทันนะคะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หนูพรุ่งนี้เช้าถึงจะได้ไปส่งเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก่อนที่หนูจะไปทำงานอย่างอื่นเดี๋ยวหนูก็จะออกไปส่งก่อนนะ พยายามจะส่งให้ได้เร็วที่สุดนะคะ อันนี้ไข่ไข่รุ่นนี้เพิ่งเก็บเมื่อเช้านะคะ ก็กว่าจะไปถึงพี่เขาก็น่าจะประมาณสักวันสองวันนะคะ ก็ใส่ตู้ฟักได้เลยเนาะ ก่อนจะใส่ตู้ฟักแนะนำให้เช็คก่อนนะคะว่าไข่มีรอยร้าวรอยแตกไหมตัวไหนที่มีรอยร้าวรอยแตกก็ไม่แนะนำเอาเข้าตู้ฟักนะคะ หรือถ้าใครอยากเอาเข้าตู้ฟักจริงๆ ถ้ามันมีรอยร้าวแค่นิดหน่อยนะคะ เอาสกอตเทปใสอะค่ะ แบบนี้นะ แต่ว่าเป็นไอตัวเส้นเล็กๆนะคะ แปะรอยร้าวเนาะ ถ้าแปะรอยร้าวอ่ะอันนั้นก็ มีสิทธิ์ที่ว่าจะรอดนะคะ เนาะ แต่ถ้าเป็นรอยบุบรอยแบบมันสะเทือนเยอะๆอย่างเงี้ยแปะไปก็ไม่มีประโยชน์นะเอาสติกเกอร์แปะไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ก็เชื้อตายอยู่ดีนะคะ ก็ต้องเช็คดีๆนะ เพราะว่าถ้า ไข่ฟองไหนที่มีรอยร้าวแล้วเราแล้วเรายังฝืนเอาไข่เข้าตู้ฟักอ่ะไข่เขาจะเน่าเน่าในตู้ฟักแล้วถ้าเกิดว่ากรณีที่ว่า มันแตกหรือระเบิดในตู้ฟักอะค่ะ มันจะมีปัญหาเรื่องการทำความสะอาดอีกทีนะคะเพราะเชื้อโรคเนาะจากไข่อ่าจากไข่เน่าอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้มาอัปเดตนะคะ กล่องนี้ส่งไปที่หนองบัวลำภูนะคะหนึ่งร้อยฟอง อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเจ็ดฟองตัวแถมอีกสิบฟองนะคะ ตอนนี้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณพี่หนองบัวลำพูด้วยนะคะ ขอให้ฟักออกมาได้ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าเหตุผลที่บอกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ายังไงมันต้องมันอาจจะมีแบบอ่า ไม่อาจจะมีเสียบ้างแตกบ้างหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยบอกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคค่ะพี่อ่า วันนี้มา แพ็คไข่ให้ดูแค่นี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย